The Hero คนต้นแบบ
Hey, what's up, girl?
ตอนนั้นเริ่มแรกที่เข้าแกรมมี่เนี่ยเขาให้ผมกำกับหนัง
We belong together.
ไม่ใช่หนังอะไรเรียก VCD ดีกว่า ตอนนั้นคนเคยได้ยิน Club F มาก่อน Club F เนี่ยเป็น VCD แรกเป็น VCD ที่เกี่ยวกับเรื่องของ Celebrity หรือนางแบบของทางแกรมมี่ ครับซึ่งตอนนั้นก็มีคุณฟิลิป เขาดูแลอยู่ ก็ให้ผมมากำกับ VCD แผ่นแรกของ Club F เลยซึ่งเป็นของน้องพอลล่า นะครับกำกับเสร็จปั๊บเรียบร้อย คุณวิเชียร ฤกษ์ไพศาลแกก็เห็นแกก็ชอบ แกก็เลยคุยกันได้โอกาสคุยกัน ก็เลยชวนกันแล้วก็ผมก็เลยมาทำงานที่แกรมมี่ ตอนนั้นทำอยู่ค่ายเพลงฮะดูของทางเข้ามาที่ จินนี่เรคคอร์ด ซึ่งก็คือเป็นร็อก ก็มีศิลปินอย่างเช่นพวก Body Slam Big Ass อะไรต่างๆพวกนี้ครับ
Hey, what's up, girl?
จริงๆแล้วตอนที่เข้ามาสู่แกรมมี่ใหม่ๆนี่ก็งงเหมือนกันนะฮะ
You know we belong together.
เรียนตรงๆว่าสมัยก่อนเนี่ย ฟังเพลงไทย ครึ่งเพลงต่างชาติครึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยเพลงไทยเองผมอาจจะตามได้ไม่ทันมากเท่าไหร่ก็เลยไม่ค่อยรู้เทรนด์มากมาย แต่ว่าจริงๆสิ่งที่มาเนี่ยมันได้พื้นฐานของการทำ แนวคิดเรื่องการทำโฆษณามาใช้ประกอบเยอะเหมือนกันนะครับเช่นว่า เพลงนี้ ทั้งเพลงเนี่ยมาสื่อสารว่าอะไร หนึ่งเพลงมาพูดว่าอะไร เราอยากจะพูดให้ใครฟัง ให้กับผู้ฟังยังไงรู้สึกยังไงกับเพลงนี้ หรือเพลงนี้ฟังเสร็จปั๊บ ภาพอะไรมันลอยมา เพื่อจะทำ MV ต่อ หรือ MV หรือเพลงนี้เราควรจะไปหย่อนอยู่กับ บริเวณไหนจังหวัดไหน หรือพื้นที่ไหนเพราะว่ามันจะเป็นเรื่องของเข้ากับการดำเนินชีวิตของคนแต่ละพื้นที่อะครับ ก็ถือว่าได้ มันเป็นการนำประสบการณ์นั้นมาใช้ได้ ประมาณหนึ่งเลยนะฮะจริงๆแล้วไม่ที่จะบอกเนี่ยแปลว่าจริงๆแล้วเนี่ย ผมเองอย่างที่เล่าให้ฟังตอนแรกจบถาปัตย์ แต่ก็ทำสารพัดเลยไล่มา production ไล่ทำมาจนทุกวันนี้เป็น marketing หน่อยๆ ผมว่าจริงๆแล้วเนี่ย ทั้งหมดทั้งหลายแหล่เนี่ยมันอยู่ที่ การที่เราเอาประสบการณ์เนี่ย เรียนรู้แล้วเรียนรู้ไปกับมัน แล้วพัฒนาไปกับมัน สิ่งที่เราเรียนมาในโรงเรียนเนี่ย มันเป็นเรื่องของผมว่าเป็นเรื่องพื้นฐาน สำคัญที่สุดคือการดำเนินชีวิตของเรามากกว่า ว่าชีวิตที่เราผ่านมาเราได้โอกาสเรียนรู้แบบนี้ เราก็นำประสบการณ์แบบนี้ค่อยๆมา พัฒนาความรู้ความสามารถขึ้นไปเรื่อยๆ ซึ่งโชคดีเป็นที่ว่าได้ คนรอบข้าง ซึ่งมีความสามารถก็ได้สอนสั่งกันมาเรื่อยๆ ก็เลยถือว่าได้ประสบการณ์ที่ค่อนข้างจะ ดี ก็ถือว่าเป็นโอกาสหนึ่งของชีวิตตัวเองครับ
Hey, what's up, girl?
หลังๆเรื่อง MV นี่ผมไม่ได้กำกับเลย
Man, this is crazy.
เพราะว่า
You know we belong together.
ปกติถ้าเราต้องดูเรื่องของ Marketing และถ้าเรากำกับเองด้วย มันจะเกิดอาการขี้โกงตัวเองอะฮะ เกิดการไม่มีการแบบถ่วงน้ำหนักกันนะครับ เรากำกับเองเราก็จะว่าดี ระหว่างทางเราต้องมาดูอีกว่าถ้าเราเป็น Marketing เราบอกว่าหนังเรื่องนี้ดีไม่ดี มันจะชมตัวเองไปหน่อยอะฮะ ก็เลยต้องแยกขากันชัดเจน ก็เลยไม่ได้ทำแต่อาจจะใช้ในแง่ประสบการณ์เนี้ยนั่งคุยผู้กำกับนอกรอบมากกว่า ว่าอย่างนี้เป็นอย่างนี้ดีไหม อย่างเงี้ยจะ ชัดเจนกว่า
Hey, what's up, girl?
ยากขึ้นครับ
Man, this is crazy.
เพราะว่าต้องเรียนตรงๆหนึ่งอย่างว่า สมัยก่อนเราซื้อแผ่นหรือซื้อซีดีเนี่ย เรามีซีดีกลับบ้านหนึ่งกล่อง แต่ตอนนี้เราซื้อเพลงในระบบดิจิตอลเนี่ย เราไม่ได้ซีดีกลับมานั่งกอด อยู่แต่เราได้เพลงอยู่ในมือถือเราในคอมพิวเตอร์เราในต่างๆนานาของเรา มันแปลว่าจริงๆเนี่ยเราต้องให้ปรับให้ทางผู้บริโภคเนี่ย เขารู้สึกถึงยังมีเพลงเหล่านั้นเนี่ยหรือคอนเทนต์เหล่านั้นเนี่ยยังมีคุณค่าอยู่ ซึ่งมันก็คือคุณค่าทางใจครับ แต่เพียงว่าสมัยก่อนจะมีคุณค่าเรื่องว่างๆก็นั่งเอามาจับเอามาต่างๆนานาซึ่งตอนนี้ผู้ที่สะสมอยู่อันนั้นก็เป็นเรื่องของการนักสะสม อันนั้นก็ยังช่วยไม่ได้ว่าใครชอบสะสมปกชอบสะสมเพลงหรือไวนิลวันนั้นก็เป็น hobby เป็นงานอดิเรกของเขาไป แต่สำหรับผู้บริโภคเนี่ยเราคงต้องพยายามทำให้เขารู้สึกว่า รักในศิลปินของเราอยู่ในเพลง ในสิ่งที่เราพยายามทำให้อยู่ ให้มีคุณค่าของตัวเพลง ไม่ว่าคุณจะได้เป็นแผ่นซีดีหรือได้เป็น digital file ก็ตาม
Hey, what's up, girl?
อยากเป็น CEO Apple นะครับ ยังไม่ได้ทำเลยครับ จริงๆแล้วงานที่อยากทำ ตอนนี้จริงๆเนี่ยอยากมากคืออยากกำกับหนังใหญ่สักเรื่องหนึ่ง หนังใหญ่คือหนังโรง นะเพราะว่ายังไม่เคยกำกับหนังภาพยนตร์ ใหญ่มาก่อนก็รู้สึกว่า มันสนุกดีเพราะว่าจริงๆแล้ว วิธีคิดวิธีต่างๆนะผมว่าอันนั้นเป็นความฝันนิดนึงในใจซึ่งถ้ามีโอกาสก็จะทำหนังสักเรื่องหนึ่งมั้งครับ
Hey, what's up, girl?
จริงๆถ้าอยากทำหนังใหญ่เนี่ย ผมอยากทำหนังที่หนังตลก นะคือตลกคงไม่ใช่เป็นตลกแบบ หลบผีอยู่ในตุ่มอะไรไม่ใช่แบบนั้นนะฮะคงเป็นตลกซึ่งแบบตลกชีวิตนะฮะ ชีวิตเป็นอย่างนี้จริงเหรอ หรือเป็นเรื่องที่แบบบางมุมเนี่ยมันขำนะ เอ๊ะแต่ถ้าเป็นเราเราจะขำไหม คือจริงจริงชอบหนังถ้าทำเนี่ยอยากคิดคอนเซ็ปต์หนังประเภทนี้เอาไว้อะฮะ คือบางครั้งเรามองแล้วตลกดีว่า แต่ถ้าถอยมาดูแล้วเนี่ยถ้าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับคุณน่ะ คุณจะตลกไหม มันจะมีสองมุมอยู่ตลอด มุมหนึ่งคือคนที่เป็น มองอยู่ภายนอกก็จะเห็นว่าชีวิตไอ้นี้ตลก ไร้สาระขำๆ แต่จะมีคนหนึ่งคอยมองว่า ถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยเราจะตลกไปกับมันหรือเปล่า คืออันนี้เป็นอันหนึ่งที่อยากทำหนังแนวนี้ครับ คิดได้แต่โครงแต่ในแง่เรื่องของ ตัวเรื่องย่อต่างๆเนี่ยยังคิดไม่ออก ถอยกลับมาดูก่อน ว่าปัญหาว่าสิ่งที่เกิดปัญหาเนี่ยมันเกิดจากอะไร นะครับแล้วก็ จริงๆแล้วเนี่ย ค่อยๆค่อยๆคิดมันว่าปัญหาเนี่ยมีวิธีทางออกยังไง พยายามใจเย็นมันนิดนึง คือไม่ใช่พอจะพยายามทำใจว่าถ้ามีปัญหาปั๊บเนี่ย จะไม่ได้ตัดสินใจนะขณะที่ตัวเองมีอารมณ์อยู่
The Hero คนต้นแบบ